รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
To be professional.
สนับสนุนโดยนาฬิกาโอเรียนท์ The best Japanese mechanical watch.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ To be Professional ครับพบกับผมสิทธิพลพรคุณชมพูครับรายการที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะความเป็น Professional ให้กับคุณผู้ชม Fabulous Pro นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวของบุคลิกภาพที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับใน Advice by นิชยา และอัปเดตงานปาร์ตี้อีเวนต์ในแวดวงสังคมต่างๆนะครับพร้อมพบกับ Professional ซึ่งเป็น Celebrity คนดัง และอัปเดตสาระน่ารู้ประจำสัปดาห์นะครับใน Signature Studio และช่วงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับดรสมศักดิ์ชลาชนใน Born to be Professional ครับและสัปดาห์นี้นะครับจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างไปพบกับไฮไลท์ของทางรายการก่อนเลยครับ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะเพราะฉะนั้นการเมคอัพนะคะก็ควรจะมีนิดนึง
เกิดมาเนี่ยตั้งแต่เกิดมันก็แก่ลงไปทุกวันนะครับ แต่ว่าใบหน้าที่จะเห็นว่ามีการแก่หรือว่าร่วงโรยไปเนี่ยก็อยู่ที่วัย
ตอนนี้ผมม้าเนี่ยกำลังมาแรงมาก และคนไทยแน่นอนที่เป็นอัตลักษณ์ของเมืองไทยเลยก็คือคุณอรนภากฤษฎีนะครับ
สัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ Advice by นิชยาพี่ตุ้มนะครับจะมาสอนคุณผู้ชมเกี่ยวกับการแต่งกาย การแต่งกายนะครับก็ถือเป็นบุคลิกภาพอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งจะส่งผลให้คุณผู้ชมมีความมั่นใจหรือไม่ วันนี้นะครับเราจะได้ทราบกันนะครับว่าการแต่งกายที่จะทำให้เรามั่นใจนั้นต้องแต่งยังไง ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับใน Advice by นิชยาครับ
ช่วง Fabulous Pro
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันณิชยาชัยวิสุทธิ์พบกันเช่นเคยนะคะใน Advice by ณิชยาค่ะคุณผู้ชมคะบุคลิกภาพที่ดีนะคะเราสามารถที่จะเสริมสร้างได้นะคะด้วยการแต่งกายนะคะให้สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ถูกกาลเทศะค่ะเพราะว่าการที่เรามีบุคลิกภาพที่ดีจะทำให้เกิด first impression กับผู้ที่เราได้ไปพบปะค่ะวันนี้ตุ้มก็เลยมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะที่สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ถูกกาลเทศะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเพื่อที่จะให้เราทำงานกันอย่างมืออาชีพค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะการแต่งกายนะคะแสดงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและก็วัฒนธรรมแล้วยังแสดงถึงอุปนิสัยใจคอจิตใจรสนิยมตลอดจนถึงการศึกษาและฐานะของแต่ละบุคคลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะการแต่งกายของผู้ที่อยู่ในสังคมนะคะจึงเป็นสิ่งจำเป็นค่ะและมีหลักสำคัญที่ควรปฏิบัติเมื่อเราเข้าประชุมหรือไปพบปะผู้คนในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะคะเราก็ควรจะแต่งตัวให้สุภาพและถูกกาลเทศะอยู่เสมอถ้าเราไม่อยากกลายเป็นคนที่เสียมารยาทหรือว่าดู ไม่ถูกกาลเทศะนะคะ การแต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อยเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นตัวตลกนะคะ ดูแปลกๆนะคะสำหรับในที่ประชุม หรือเวลาเสนออะไรปรึกษาหารือเรื่องงานเนี่ยคนคนนั้นก็อาจจะไม่เชื่อถือเรานะคะในสิ่งที่เราพูด สิ่งที่ต้องควรคำนึงถึงอันดับแรกเลยนะคะ นั่นคือความสะอาดค่ะคุณผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผู้หญิงก็อาจจะมีแค่เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะคะ ผมก็ต้องไม่ยุ่งเหยิงนะคะ กรณีที่ผมยาวฟูก็อาจจะต้องเกล้าให้เรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะ แต่สำหรับผู้ชายเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของถุงเท้ารองเท้าด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเท้าเราจะอาจจะแบบอับชื้นก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงความสะอาดด้วยค่ะคุณผู้ชม สำหรับสุภาพสตรีนะคะ อย่างที่กล่าวย้ำคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำนะคะ ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะคะ เพราะฉะนั้นการเมคอัพนะคะ ก็ควรจะมีนิดนึงนะคะ ไม่ใช่เข้าประชุมแบบหน้าซีดๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะเมคอัพให้โทนสีเป็นธรรมชาตินะคะ สีไม่ได้แบบจัดจ้านหรือว่าแต่งหน้าเป็นแฟนซีจนเกินไปค่ะ นอกจากความสะอาดของเสื้อผ้าหน้าผมแล้วนะคะคุณผู้ชมความสะอาดของร่างกายก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นตัวนะคะ หรือแม้กระทั่งกลิ่นปากนะคะ ตอนนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะรีบเร่งด้วยการขึ้นรถ BTS เนี่ยซึ่งจะทำให้เกิดกลิ่นเหงื่อขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมก่อนเข้าประชุมนะคะ เราก็ควรที่จะมีเวลาพักนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลิ่นเหงื่อจากการรีบเร่งที่เราวิ่งมาเข้าประชุมเนี่ย จางหายไปนะคะ กลิ่นจะได้ไม่เข้าไปในที่ประชุมค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเสื้อผ้านะคะ เราควรที่จะแต่งตัวที่แบบไม่ดูลุ่มล่ามจนเกินไปนะคะ หรือว่ารัดฟิตจนดูเซ็กซี่เกินไป ซึ่งไม่เหมาะในการที่เข้าประชุมนะคะ แล้วก็ควรที่จะเลี่ยงสีฉูดฉาดนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับสังคมที่เราไปเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ กรณีอาจจะมี meeting ที่แบบเป็นเรื่องของเทรนด์แฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ดูกาลเทศะนั้นๆค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเครื่องประดับนะคะ ก็เราก็ควรที่จะหา accessory นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยกำไลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เข้ากับชุดที่เราสวมใส่ด้วยนะคะ ในแง่ของคนทำงานเนี่ยก็ควรที่จะไม่ใส่เยอะจนเกินไปให้ดูเวอร์ แล้วก็ดูไม่เหมาะสมขณะปฏิบัติงานค่ะ ท้ายนี้นะคะตุ้มยังมีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะคะที่อยากฝากผู้หญิงทำงานไว้หรือว่าแม้แต่ผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ เราควรที่จะมีสูทที่ตัวโดดเด่นของเราใส่ครั้งใดก็มีแต่คนชมติดรถไว้เลยค่ะ1ตัวนะคะ กรณีที่เราต้องไปพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเข้าประชุมกระทันหันนะคะ เราสามารถที่จะเอาสูทตัวนี้มาใส่ทับเดรสที่เราใส่อยู่แล้วก็ไปพบผู้ใหญ่หรือเข้าประชุมได้เลยนะคะ แล้วก็ตกเย็นถ้าเรามีปาร์ตี้ต่อ เราก็ถอดสูทออกแล้วเราก็ไปใน ชุดค็อกเทลต่อได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะตุ้มก็มีนะคะตัวอย่างของเหล่าเซเลบริตี้ในแวดวงสังคมนะคะ ด้วยชุดแต่งกายในลุคแบบ professional ค่ะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ตุ้มนำมาฝากคุณผู้ชมประจำสัปดาห์นี้นะคะอาทิตย์หน้าจะมีอะไรมาฝากไงโปรดติดตามกันนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็การมีมารยาทนะคะในการเข้าสังคมนะคะ อยู่ที่ไหนใครๆก็ชื่นชมค่ะคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าสวยงามนะคะ จากห้องเสื้อลอร่าค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตบุคคลในแวดวงสังคมกันนะคะ ว่าใครเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ไปดูงานนะคะแบบ professional กันค่ะ ซึ่งยังอยู่ในช่วงของ Fabulous Pro ค่ะ
ช่วง Fabulous Pro
Fabulous Pro วันนี้คุณตุ้มณิชยาจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความหอมที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งความเป็น British Style ของแบรนด์ Jo Malone London ที่ได้นำเอาความเป็น Limited Edition ส่งตรงมาถึงเมืองไทยกับ The Herb Garden Collection ที่หยิบเอาพืชผักมารังสรรค์กลายเป็นกลิ่นหอมที่เปี่ยมเสน่ห์สุดเย้ายวนแหมน่าสนใจจริงๆเลยนะคะตอนนี้ค่ะเราลองมาฟังเสียงเหล่าเซเลบริตี้เขาพูดถึงงานนี้กันหน่อยค่ะ
วันนี้หญิงมาร่วมงานของ Jo Malone นะคะ ซึ่งเขาออกกลิ่นใหม่เป็นกลิ่น Limited Edition ของ Spring Summer 2016 นี้นะคะ ก็พอรู้ว่าเป็น Jo Malone เรารู้อยู่แล้วว่างานเขาจะต้องดี เพราะทุกครั้งที่มาจะประทับใจ ขนาดเตรียมใจมาแล้วว่าจะต้องเซอร์ไพรส์ยังเซอร์ไพรส์ได้อีกค่ะ คืองานน่ารักมาก คือเข้ามาเนี่ยร้านจะเป็นร้านเล็กๆ เป็นตามสไตล์ของ Jo Malone คือเขาจะจัดงานที่ niche จะ Exclusive เฉพาะ VIP นะคะ
ความผูกพันกับ Jo Malone London นะคะก็ก่อนที่จะมีโอกาสทำงานร่วมกันนะคะ เราก็เคยรู้จักความเป็น Jo Malone London มาจากเวลาที่เราไปอังกฤษนะคะว่ามันมีแบรนด์น้ำหอมที่มีความเป็นอังกฤษอังกฤษ แล้วก็มีศาสตร์ของการผสมผสานกลิ่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งมันก็น่าสนใจก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าน้ำหอมเป็นกลิ่นที่ฉีดกลิ่นเดียวแล้วก็ได้กลิ่นนั้น แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเหมือนเขาสอนว่าเราสามารถที่จะสร้างสรรค์กลิ่นที่เป็นตัวของเราเองได้นะคะ
อบอวลไปกับความหอมของ Collection The Herb Garden กันไปแล้วสำหรับใครที่อดรนทนไม่ได้ก็ลองไปสัมผัสกับความหอมนี้ได้ที่ Jo Malone ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วที่เหล่าเซเลบริตี้เขาจะมาพูดถึงความหอมกับการสร้างความเป็น Professional look กันค่ะ
การที่จะดูเป็น professional ได้นะคะโมเมว่ามันก็ต้องรวมกันทั้งหมดเลย ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมภาพลักษณ์แล้วก็รวมถึงกลิ่นที่สร้างความประทับใจด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมาแต่งตัวสวยหล่อมา แต่ว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยก็แลดูไม่ professional ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นก็ถ้าเลือกได้ถูกต้องเข้ากับบุคลิกของคุณ ก็จะทำให้คุณเนี่ย total look เป็น professional มากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะถ้ากลิ่นของ Jo Malone เนี่ยทาแล้วนะคะใช้แล้วเนี่ยต้อง professional แล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็สวยแน่นอนค่ะ
ปกติเป็นคนชอบ Jo Malone อยู่แล้ว เหมือนเป็นไอดอลเลยด้วยซ้ำว่าแบบเป็นคนทำน้ำหอมแบรนด์ เขาเป็นผู้นำของความแปลกใหม่ของกลิ่นนำเทรนด์อะไรที่แบบเอากลิ่นอย่างแครอทมาทำเป็นน้ำหอมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็คงจะไม่กล้าทำแต่ว่า Jo Malone กล้าแล้วก็สามารถทำออกมาได้ดีด้วยอะค่ะ
ของ Jo Malone Limited Edition อันนี้เนี่ย5กลิ่นที่ออกมาเนี่ยเฟยรู้สึกว่า แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรอย่างเช่นถ้าวันไหนเราแต่งตัวเป็นแบบเบาๆบางๆใสๆแล้วก็อาจจะเลือกเป็นแนว Carrot Blossom แต่ว่าถ้าวันไหนอยากจะรู้สึกแบบ masculine นิดนึง เลือกแนวเป็นโทนลาเวนเดอร์แบบเนี้ยค่ะ มันก็จะดูมีความเป็น masculine เพิ่มขึ้นมานิดนึงได้ด้วย
ก็สำหรับกลิ่นนะคะ ก็แน่นอนว่าเสริมความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเสริม personality ของทุกๆคนอยู่แล้ว เหมือนกับว่าเราเดินมาแล้วเฮ้ยเรามีกลิ่นหอมมันอาจจะทำให้แบบบุคลิกของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ unique ด้วยกลิ่นด้วยค่ะ
เพียงส่งภาพถ่ายของคุณที่มาพร้อมกับเสื้อผ้าหน้าผมแบบ Professional ภาพใดที่สื่อความเป็น Professional มากที่สุด รับไปเลยนาฬิกา Orient รุ่น The Explorer มูลค่า 11,200 บาท ส่งมาได้ที่ Inbox Facebook To be Pro TV การตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด ประกาศผลวันที่ 30 มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ
และในช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับเราใน To be Professional ครับ
To be professional.